สลุงเป็นภาษาเหนือหมายถึงขันน้ำทำจากเงินตอกลวดลายให้งดงามทั่วทั้งภาชนะตามแบบโบราณ ศิลปะการทำสลุงเงินเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ณบ้านประตูปล่องจังหวัดน่าน เป็นศิลปะที่สืบทอดมาจากช่างแคว้นสิบสองจุไทยที่ถูกกวาดต้อนมาเป็นเชลย ดังนั้นงานช่างสกุลนี้จึงถือเป็นงานช่างศิลปะโบราณ ครูบุญช่วยหิรัญวิทย์เป็นชาวประตูปล่องมาแต่กำเนิด จึงได้รับการถ่ายทอดความรู้ในการทำสลุงเงินจากบรรพบุรุษ และยึดอาชีพการทำสลุงเงินมาตั้งแต่อายุได้ ยี่สิบสาม ปี จากระยะเวลาอันยาวนานที่ซึมซับศิลปะแขนงนี้ด้วยใจรัก ทำให้ผลงานของครูประณีตงดงามด้วยยึดถือวิถีการทำแบบโบราณไว้ได้อย่างครบถ้วน นอกจากสลุงแล้ว ครูยังทำขันน้ำพานรอง กระบวยและทัพพี ซึ่งผลงานทุกชิ้นบ่งบอกถึงความชำนาญ และมีเทคนิควิธีขั้นสูงที่ครูใช้มาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นผลงานของครูจึงได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และเป็นที่ปลื้มปิติอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จมาเยี่ยมชมถึงบ้านครู
ไม่มีที่ไหนอะพระเทพจะมาบ้านบ้านเราก็ไม่มีอะไรที่จะ ให้ท่านดูท่านเสด็จมาวันจันทร์บ่ายสองโมงท่านก็มาลงจากเครื่องบินก็มานี่เลยมาอยู่นี่สามสิบนาที อืมก็ถึงภูมิใจตั้งแต่ท่าน พระเทพเสด็จมาภูมิใจ
แม้จะมีอายุมาก แต่ครูบุญช่วยยังคงทำสลุงเงินด้วยตนเองทุกขั้นตอน เริ่มจากการหลอมเงินหนัก สิบบาท เพื่อจะตีขันเงินขนาดกว้าง ห้า นิ้ว ไฟที่คุโชนในเตาถ่าน ด้วยแรงลมจากเครื่องเป่าหรือเสา จะหลอมเนื้อเงินให้กลายเป็นของเหลว เมื่อเนื้อเงินเหลวได้ที่ ครูจะใส่ใบยาสูบลงไปเล็กน้อย เพื่อให้เงินใส และเทลงบนพิมพ์ เมื่อเงินแข็งตัวก็นำก้อนเงินแช่ลงในน้ำให้เย็นลงและพร้อมที่จะนำไปตีขึ้นรูป มือที่มั่นคงบังคับเงินให้อยู่บนทั่ง แรงที่พอดีจากค้อนจะกระทบเงินบนทั่งทีละเล็กทีละน้อยจนแผ่ออก ครูจะตีขึ้นรูปจากตรงกลางของแผ่นเงินแล้วค่อยๆตีไล่ออกไปด้านข้าง หากเงินเริ่มแข็งเพราะเย็นตัวลงครูก็จะนำเงินเข้าเตาเผาเพื่อให้อ่อนตัว แล้วนำกลับมาตีขึ้นรูปไปเรื่อยๆจนได้รูปทรงของขัน ก่อนที่ครูจะนำขันไปตอกลายจะต้องตีขอบเสียก่อน วางขอบของขันเงินที่ขึ้นรูปแล้วไว้บนเหล็กขึ้นขอบใช้ค้อนเคาะให้รอบ เสร็จแล้วจะเห็นเป็นขันที่มีขอบสมบูรณ์ นำขันไปเผาอีกครั้งเพื่อลบรอยค้อนที่ตีไว้ จากนั้นจะนำขันที่ได้ไปล้างน้ำกำมะถันเพื่อให้เงินขาวขึ้น แล้วล้างด้วยน้ำเปล่า ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกอีกครั้ง และล้างน้ำเปล่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย ขันเงินที่ขาวสะอาดจะถูกนำมาเผาอังไฟให้แห้ง แล้วจึงเคาะให้เกลี้ยงเพื่อลบรอยค้อน และเพื่อให้ได้รูปทรงก่อนนำไปตอกลาย ครูสามารถตอกลายได้งดงามตามแบบลายโบราณเช่นลายดอกกระถิน ลายสิบสองราศีหรือลายเทพนม นอกจากนี้ครูยังได้พัฒนาลวดลายใหม่เรียกว่าลายดอกไม้นกซึ่งมีความวิจิตรงดงามของลายเส้นที่ละเอียดอ่อนไม่แพ้ลายโบราณ ก่อนการตอกลายครูจะกำหนดขนาดและพื้นที่ของลายไว้ล่วงหน้าโดยใช้ดินสอวงเวียนเพื่อกำหนดบริเวณที่ก้นขัน และขอบของขันทั้งในแนวนอนและแนวตั้ง เพื่อให้ลายที่ตอกครอบคลุมพื้นที่และงดงามลงตัว ขั้นต่อไปคือการตรึงขันไว้กับแท่นชัน ครูจะใช้ถ่านแดงๆใส่ในขันเพื่อให้ขันร้อนพอที่จะทำให้ชันละลาย เมื่อชันละลายได้รูปขันแล้วก็กดขันให้แน่น รอจนชันเย็นก็เริ่มตอกลายได้ อุปกรณ์หลักสำหรับตอกลายก็คือค้อนเขาควาย และเหล็กดุ้งหลายขนาดจะใช้ขนาดใดก็ขึ้นอยู่กับลายที่ต้องการตอก ใช้ดุ้งขนาดเล็กเคาะเป็นเส้นแนวรอบขัน และใช้ดุ้งขนาดใหญ่ตอกบริเวณที่เป็นดอกใหญ่ เช่นดอกกระถิน เสียงของค้อนที่กระทบเหล็กอย่างสม่ำเสมอ หมายถึงลวดลายที่จะปรากฏลงบนเนื้อขัน ทุกเส้นสายทุกลวดลายไม่เคยผิดเพี้ยนไปเลยแม้แต่น้อย เมื่อตอกลายด้านในเรียบร้อยแล้ว ครูจะเริ่มตอกลายด้านนอกของขัน โดยละลายชันใส่ลงไปให้เต็มขันด้านใน เพื่อกดลายด้านในไว้ จากนั้นครูจะใช้ค้อนเขาควายและเหล็กต้องขนาดต่างๆ ตอกลวดลายลงไปด้วยความชำนาญทีละเส้น ทีละดอก จนครบลวดลายโบราณ ด้วยกระบวนการสร้างสรรค์สลุงเงิน ที่ต้องอาศัยทั้งความชำนาญและความวิริยะอุตสาหะ ทำให้สลุงเงินของครูบุญช่วย เพียบพร้อมไปด้วยความงามที่หาไม่ได้จากเครื่องจักรชนิดใด สลุงเงินที่มีลวดลายครบสมบูรณ์ จะถูกนำไปล้างอีกครั้งเพื่อให้ขาวสุกใส ด้วยน้ำกำมะถัน ตามด้วยการล้างน้ำเปล่า และล้างด้วยน้ำส้มมะขามเปียก เพื่อไม่ให้เนื้อเงินเหลือง แล้วล้างน้ำเปล่าอีกครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายคือการใช้แปรงทองเหลืองขัดกับประคำดีควาย หรือหมากซัก เพื่อให้ขึ้นเงา โดยขัดทั้งด้านในและด้านนอกขัน แล้วนำไปล้างน้ำเปล่า ขัดด้วยลูกปัดหินโบราณอีกครั้ง เพื่อให้ขึ้นเงามากขึ้น แล้วจึงล้างน้ำและนำมาอังไฟให้แห้ง สลุงเงินที่ได้มิใช่เพียงภาชนะสำหรับการใช้สอย แต่คืองานศิลป์สูงค่า เป็นมรดกแก่ลูกหลาน และเป็นจิตวิญญาณแห่งครูช่าง ผู้อุทิศให้กับการอนุรักษ์อย่างแท้จริง
เป็นงานที่เก่าแก่แล้วก็แปลกด้วยไม่มีใครทำที่ไหนเราก็ภูมิใจว่าเรา ทำได้ คนอื่นไม่ทำได้เราก็บอกเขามาเรียนเขาสมัยมาเนี่ย <laughs> เราก็อยากให้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะๆต้องมาฝึกต้องเป็นหลายเดือนจะนี่กว่ามันจะชำนาญ
สลุงเงินจะยังคงอยู่ต่อไปตราบเท่าที่ลูกหลานไทย เห็นคุณค่าและร่วมกันสืบสานงานศิลป์ชิ้นนี้เอาไว้ เพราะไม่มีที่ใดที่จะเหมาะสมกับมรดกชิ้นนี้เท่าแผ่นดินไทย และนี่คือปณิธานของครูบุญช่วยหิรัญวิทย์ ครูศิลป์ของแผ่นดิน ผู้เป็นดั่งชีวิตและจิตวิญญาณของสลุงเงินแห่งน่านนคร